วิธีในการติดตั้งตัว DWR เก้าสามสอง ซี นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เรานำตัวซิมการ์ดที่เราเตรียมเอาไว้นะครับมาก่อนอ่า ตรวจเช็คซิมการ์ดให้แน่ใจนะครับว่าถูกใส่ไว้ในถาดซิมหรือว่าตัวขาซิมเนี่ยแบบที่เป็นแนวระนาบกันเป๊ะอย่างนี้นะครับ ซิมที่ผมใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของ ดี แท็ก นะครับ ทีนี้ วิธีการใช้งานตัวถาดซิมตัวของ Pocket Wi-Fi DWR เก้าสามสอง ซี เนี่ยตอนแรกเขาอาจจะล็อกอยู่แบบนี้ให้เราเลื่อนลงมาก่อนนะครับ เปิดฝาออกมานะครับ จากนั้นนำตัวซิมการ์ดเนี่ยใส่ลงไปครับ แบบนี้อย่าไปขัดกับขั้วสีทองด้านล่างนะครับ ให้พอดีพอดีกัน อ่าวางเสร็จปุ๊บเราก็ปิดตัวล็อกลงไป จากนั้นเอาเล็บนะครับ กดข้างบนตรงนี้แล้วดึงลงมานะครับ มันจะดึงลงมาได้พอดีแบบนี้ แล้วถาดซิมมันจะล็อกนะครับอ่าพอเราวางแบบนี้ได้ปุ๊บ ให้เราเอาแบตเตอรี่ครับ ที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปเอาขั้วสีทองนะครับ ชนกับขั้วทองแบบนี้ แล้วก็เปิดอุปกรณ์ดูครับ กดปุ่มมุมขวาบนตรงนี้นะครับอันเล็กๆตรงนี้นี่อ่ะปุ่มนี้นะครับ พอกดเปิดแช่ไว้สักพักหนึ่งไฟตัวเครื่องจะเปลี่ยนจะขึ้นมาเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้คือแปลว่าตัวเครื่องเนี่ยกำลังทำการบูตตัวเองขึ้นมานะครับ จากนั้นเดี๋ยวอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ ที่ฝาหลังของตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีตัว เอส เอส ไอ ดี อยู่เห็นไหมครับ อันนี้ เอส เอส ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ดูโดยใช้แอป EZFi นะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมก่อนเลยเนี่ย ให้เรานำตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ หรือว่าเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้อย่างที่เห็นในภาพตัว Pocket Wi-Fi เนี่ย พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แค่ใส่ซิมการ์ดเข้าไป เปิดเครื่องขึ้นมาใช้งานได้เลย ไฟแสดงสถานะนะครับ ด้านขวาสุดคือไฟ power สีฟ้าคือแบตเตอรี่สูงเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตรงกลางถัดมาก็จะเป็น Wi-Fi แล้วก็มีรูปเสาสัญญาณนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นตัวขีดระดับสัญญาณนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่อย่างผมผมผมอยู่ในตึกอย่างเงี้ยสัญญาณก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้รับสัญญาณประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดแบบนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ โอเค ต่อมาเมื่อเราเตรียมตัว Pocket Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเราก็วางเขาไว้ก่อน ทีนี้เรามาที่แท็บเล็ตของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ รอแป๊บหนึ่งโอเค ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิดแอปขึ้นมานะครับ ตัว App Store หรือ Google Play Store ก็ได้ครับ ทำการค้นหาแอปที่มีชื่อว่า EZFi E Z F แล้วก็ I กดค้นหานะครับ จากนั้นจะเจอหน้าตาแอปพลิเคชันแบบนี้ ให้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งลงมาให้เรียบร้อยนะครับ พอเราดาวน์โหลดและติดตั้งแอปตัวนี้ลงมาเสร็จแล้วเนี่ย เราไปที่หน้า Setting ของตัวอุปกรณ์เราครับ แล้วก็เปิดตัวหน้า Wi-Fi ขึ้นมานะครับ ทีนี้ให้เรามองหาชื่อ Wi-Fi นะครับที่มันตรงกับ Pocket Wi-Fi ของเรานี้ อ่าอย่างอันเนี้ยเขียนว่า DWR เก้าสามสอง ซี underscore แปด บี สี่ สี่ ใช่ไหมครับ แบบนี้พอผมเจอปุ๊บผมกดเชื่อมต่อเข้าไป รหัสผ่านก็จะอยู่ใต้ฝาเนี่ยนะครับ ก็คือตัวล่างตัวนี้ password อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะพอเรากรอกรหัสผ่าน Wi-Fi เสร็จแล้วตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อเข้าไปยังตัว Pocket Wi-Fi นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาปิดฝาให้เรียบร้อย โอเค พอเราปิดแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับอ่า จากนั้นนะครับให้เรามาที่สมาร์ทโฟนของเราหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ เปิด App EZFi ที่เราเพิ่งทำการดาวน์โหลดและติดตั้งลงมาครับ อ่าจากนั้นนะครับจะเจอกับหน้าล็อกอินหน้าตาแบบนี้เลย ให้ทุกท่านนะครับ ตรงช่อง username เนี่ยใส่คำว่า admin ตัวเล็กแบบนี้ลงไป password ไม่มีนะครับ ไม่ต้องกดใส่ ให้เว้นว่างเอาไว้นะครับ แล้วก็ กดล็อกอินได้เลยนะครับ พอกดล็อกอินเข้ามาปุ๊บ จะเจอกับหน้าตาที่เป็นเหมือนกับแดชบอร์ดแบบนี้นะครับเขาจะมีการแสดงสถานะว่าเชื่อมต่อเครือข่ายเป็นแบบอะไรอยู่นะครับ เป็น สี่จี แอล ที อี สามจี สองจี ตรงนี้นะครับ สถานะโรมมิ่งเปิดได้ยังไม่ได้เปิดใช้งานแบบนี้นะครับ อ่ะผมแนะนำว่าตรงสถานะ allow data roaming ตรงนี้ถ้าสมมุติในกรณีที่เราไปใช้งานบางพื้นที่แล้วสัญญาณมันไม่ดีหรือว่าอาจจะได้รับสัญญาณที่ไม่ไม่ไม่ค่อยแรงมากนักลองเปิด roaming ขึ้นมาดูครับ มันจะช่วยให้ได้รับสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้เราเสร็จเราสามารถเปิดแล้วก็กด apply มุมบนได้เลยนะครับ อันเนี้ย ตอนนี้ Pocket Wi-Fi ตัวเนี้ยเชื่อมต่อกับเครือข่ายอยู่ในสถาในเป็นด้วยเทคโนโลยี สี่จี หรือว่า แอล ที อี นั่นเองนะครับ สังเกตจากที่ภาพมุมบนซ้ายตรงนี้ก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อด้วย สี่จี การตั้งค่าเริ่มต้นของตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบ auto ซึ่งจริงๆ แล้วเราสามารถเลือกได้นะ ว่าจะให้ตัวซิมการ์ดของเราเนี่ยเชื่อมต่อเป็นแบบ auto ก็คือเขาจะให้ สี่จี เป็น priority สูงสุดเลย ก็คือความสำคัญสูงสุด หรือว่าเราจะมาเลือกก็ได้เป็น สามจี โหมด สี่จี โหมด หรือ สองจี ก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือผมจะขอปล่อยเอาไว้ที่ auto เพราะว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันลองใช้งาน สี่จี ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดบางพื้นที่ สี่จี ไม่ดีจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าลองปรับมาเป็น สามจี ก็ได้ครับ อย่างน้อยคุณก็จะได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุดนั่นเอง สำหรับตัวอุปกรณ์ Wi-Fi Client นะครับ แตะเข้ามาตรงนี้จะโชว์ว่ามีอุปกรณ์อะไรเชื่อมต่ออยู่บ้างนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะโชว์ ไอ พี และ แมค address ให้นะครับ แบบนี้ สามารถบล็อกอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องการให้เขาใช้งานได้โดยการแตะปุ่มเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ผมขอไม่แตะนะ เพราะว่าถ้าผมปิดปุ๊บเดี๋ยว iPad ผมจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ โอเค มีการบอกแสดงสถานะว่า Traffic Usage เนี่ยใช้งานไปแล้วเท่าไหร่นะครับ Total รวมเลยทั้งอัปโหลดดาวน์โหลดรวมกัน ดาวน์โหลดใช้ไปแล้วเท่าไหร่ อัปโหลดใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนตั้งแจ้งเตือนได้ว่าให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยทำการแจ้งเตือนนะว่ามีการใช้งานแพ็กเกจถึงระดับเท่าไหร่แล้วนะครับ หน่วยจะเป็นเมกะไบต์นะครับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเรามีการเซตซิมใหม่แล้ว เราต้องการเคลียร์เคลียร์เคลียร์ข้อมูลตรงนี้ทิ้ง เรากดปุ่ม Clear All Data ด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ต่อไปสถานะ เอส เอ็ม เอส นะครับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยถ้าเกิดมีข้อความเข้า เราก็จะสามารถมาดูตรงนี้ได้แบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นข้อความที่เข้ามาจากตัวซิมการ์ดนั่นเองนะครับ อ่า โอเค ต่อมาสำหรับการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi อ่า เป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านต้องการคำตอบมากเลยตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi นะครับ สามารถดูได้จากตัวประแจด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ แตะประแจซ้ายล่างขึ้นมาเลือก Wi-Fi นะครับ เสร็จปุ๊บเลือกไปที่ Wi-Fi Security Setting ตรงเนี้ยจะเป็นการตั้งชื่อ Wi-Fi นะครับ ด้านบนแตะตรงนี้ปุ๊บ เราอยากแก้เป็นชื่ออะไร เราแก้ไขเป็นชื่อที่เราต้องการได้นะครับ แต่ว่าพอแก้เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Apply ที่มุมบนขวาด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนการตั้งตัว Security นะครับ จะมีให้เลือกเป็น ดับเบิลยู พี เอ สอง หรือว่าเป็น ดับเบิลยู พี เอ ธรรมดา ก็คือแบบนี้เป็นจะเป็น Auto นะครับ แต่ว่าบางท่านเนี่ยต้องการความปลอดภัยสูงสุดก็จะเลือกเป็น ดับเบิลยู พี เอ สอง only แบบนี้นะครับ อ่า โอเค ส่วน Cipher Type ตรงนี้อันนี้มันจะเป็น เอ อี เอส ที เค ไอ พี อยู่แล้วนะครับ Pre-share Key ตัวนี้คือรหัสผ่าน Wi-Fi สำหรับท่านใดที่ไม่อยากจะต้องไปคอยดูรหัสอยู่ที่ฝาหลังบ่อยๆ เวลาแบ่งแชร์ให้เพื่อนหรือว่าให้คนอื่นในบ้านนะครับ สามารถเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ตรง Pre-share Key ตัวนี้เป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการ เราก็ลบทิ้งออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็เซตเป็นอย่างที่เราต้องการได้ จากนั้นอย่าลืมอย่างที่ผมบอกกดปุ่ม Apply ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าแนะนำให้เซตทั้งชื่อ Wi-Fi และรหัสผ่านให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมากดปุ่ม Apply นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเครื่องเขาจะต้องมีการ restart ตัว Wi-Fi ให้เรา แล้วเราต้องเชื่อมต่อเข้ามาใหม่นั่นเอง โอเค อ่าสำหรับตัวแบตเตอรี่ด้านขวาเนี่ยก็จะไว้สำหรับดูสถานะแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างในภาพตอนนี้เหลืออยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งตัววง ไอ พี นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มด้านล่างตรงนี้ที่เป็นรูปเครื่องหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นการตั้งวง ไอ พี ว่าจะให้อุปกรณ์ตัวนี้แจก ไอ พี ใน range อะไรนั่นเองนะครับ แบบนี้ตั้ง lead time ได้ว่าให้ connect ได้กี่นากี่ชั่วโมงถึงค่อย disconnect ออกไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรูปเครือข่ายตรงนี้ก็เหมือนเวลาที่เราเข้ามาตั้ง prefer cellular เมื่อกี้เลยครับ แต่ว่าตรง connection mode เนี่ย อันเนี้ยแนะนำว่าให้ตั้ง auto เอาไว้นะครับ เพราะถ้าเกิดเรามาตั้งเป็น manual เนี่ย เวลาที่เราไม่มีการใช้งานนะครับ ตัวอุปกรณ์จะมีการ disconnect เครือข่าย สี่จี ออกมา แล้วทำให้บางครั้งเนี่ย เวลาเรากลับมาใช้ใหม่อีกครั้งมันไม่ยอมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าเชื่อมต่อช้านั่นเองนะครับ ตรงนี้ โอเคสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งตัว DWR เก้าสามสอง ซี แล้วก็ใช้งานร่วมกับการใช้งานร่วมกับ App EZFi เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับโอเคสำหรับท่านใดที่ติดปัญหาในการติดตั้งหรือว่าเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์เข้ากับเครือข่ายไม่ได้นะครับ ก็สามารถทักข้อความมาทาง Facebook D-Link Thailand Fanpage ได้ หรือว่าจะเป็น Line at D-Link Thailand ก็ได้นะครับ หรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์ Call Center ของเราก็คือ D-Link D-Link Call Center นะครับ ติดต่อตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมและบริษัท D-Link ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ